หลังจากลูกปัดสารภาพรักออกมาปิ่นมีสีหน้าตกใจและไม่คิดว่าลูกปัดจะพูดออกมาตรงๆแบบนี้ปิ่นไม่รู้ว่าความรู้สึกของตัวเองตอนนี้คืออะไรกันแน่
ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงกับเธอ เอาไว้เราค่อยเอาเรื่องนี้กลับมาคุยกันได้ไหมลูกปัด
ค่ะคุณปินปฏิเสธ ที่ผ่านมาคุณปินไม่ได้รู้สึกตรงกับลูกปัดเราเหรอคะ
ฉันไม่รู้ว่าต้องตอบเธอยังไง แต่เอาเป็นว่าเลิกคิดเรื่องนี้เถอะ ฉันไม่พร้อมที่จะตอบนะ
ขอโทษนะคะที่ลูกปัดเป็นฝ่ายคิดไปเองคนเดียว
ปิ่นไม่ใช่ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เขาไม่รู้ว่าต้องตอบกลับไปแบบไหนเลยเลือกที่จะตอบปฏิเสธลูกปัดไว้กลับไปทบทวนตัวเองให้ดีเสียก่อนค่อยตัดสินใจทำอะไร หลังจากที่ได้รับคำปฏิเสธของปิ่นลูกปัดก็ตรงกลับห้องนอนของตัวเองทันทีแต่เมื่อถึงห้องความเสียใจความฟุ้งซ่านทำให้ลูกปัดกดโทรออกหาฟองเบียร์ทันทีถึงแม้ว่าจะรู้ดีแก่ใจว่ามันคือการรบกวนเพราะตอนนี้ฟองเบียร์กำลังอยู่กับโช
ฟองเบียร์ว่างไหม
ว่างอยู่นะครับ พี่ลูกปัดเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คุณปีนปฏิเสธความรักของฉันน่ะฟองเบียร์
ฮะคุณปินเนี่ยนะปฏิเสธความรักของพี่ลูกปัด
เจ็บชะมัดเลยนะ
เดี๋ยวผมจะช่วยพี่เอง แต่ว่าเดี๋ยวผมขอวางแผนกับพี่โชก่อนนะ
ลูกปัดไม่ได้ฟังว่าฟองเบียร์จะวางแผนอะไรเพราะตอนนี้เขาเจ็บหัวใจไปหมดแล้วดันไปหลงคิดซะได้ว่าคุณปิ่นจะรู้สึกดีด้วยนี่มันบ้าจริงๆเลย ในรุ่งเช้าลูกปัดก็มาทำงานตามปกติไม่ได้ขาดหรือลาไปไหนเธอมีอาการเสียใจมากจนไม่เป็นอันทำงาน ฟองเบียร์อดที่จะเห็นลูกปัดในท่าทีเศร้าสร้อยไม่ได้เลยเลือกที่จะเข้ามาทัก
พี่ลูกปัดครับ
ฮะว่ายังไงเหรอฟองเบียร์
ใบหน้าพี่ดูหมองมากเลยนะ ขอบตาก็ช้ำไปหมดเลย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกทำงานเถอะ
พี่ลูกปัดจะรับออเดอร์นี้ไหมครับ
ไม่ล่ะนายทำเลยนะพี่จะขอพักสักหน่อยอะ
ได้เลยครับ
ลูกปัดตอบกลับไปทำให้หน้าที่นี้ฟองเบียร์ต้องเป็นคนรับผิดชอบเองทั้งหมด ฟองเบียร์จึงต้องเดินมารับลูกค้าสองสาวด้วยตนเองแต่ฟองเบียร์กลับแอบเห็นร่องรอยช้ำบนเนื้อตัวของลินส่วนใบหน้ามีแมสและแว่นตาบดบังอยู่จึงไม่สามารถทำอะไรมากมายนัก
สวัสดีครับ ร้านมูนสวีทยินดีต้อนรับครับ ใช่คุณพินกับคุณลินที่จองไว้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะฉันชื่อพิมพ์นะคะ ส่วนฉันชื่อลินค่ะ อย่างนั้นฉันขอเริ่มเล่าเลยแล้วกันนะคะ
ฟองเบียร์นั่งรับฟังพิมพ์เล่าเรื่องราวออกมาโดยไม่ได้ขัดเลยสักช่วงท้ายสุดแล้วฟองเบียร์จึงกางเมนูให้พิมพ์และลินเลือกด้วยกันและผลปรากฏว่า หลังจากพิมพ์และลินกลับไปฟองเบียร์ได้มองเมนูลงทัณฑ์ด้วยสีหน้าเครียดปิ่นที่สังเกตเห็นจึงเดินเข้ามาถาม
มีอะไรงั้นเหรอ คือว่าผมกำลังคิดนะครับ คุณปินว่าลูกค้าที่เลือกเมนูเมื่อกี้นี้ เขาไม่กล้าทำร้ายคนเลวหรือว่าเขาแค่ไม่รู้ฤทธิ์ของขนมนั่นว่ามันอยู่ระดับที่เบามากๆ ฉันได้ฟังแล้วล่ะ และฉันก็เห็นด้วยว่าคนแบบนั้นน่ะไม่ควรจะถูกลงโทษเบาแบบนี้ แต่ว่าเอาเถอะ นี่คือเมนูที่ลูกค้าเลือกนายก็ทำไปนะ ครับคุณปิน ผมจะทำสุดความสามารถเลยครับ
ฟองเบียร์ได้ตอบกลับไปแบบนั้นก่อนที่จะเริ่มหาสูตรเมนูของหวานเมนูนี้ ลูกปัดปีกตัวมันนั่งกับเค้กส้มที่หลังร้านเธอยกมือลูบขนปุยของมันอย่างเบามือใบหน้าของเธอมีน้ำตาเปรอะเปื้อนอยู่
ฉันเศร้าใจจริงๆนะเค้กส้ม ถ้าฉันรู้ว่าคุณปินไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับฉัน ฉันคงไม่สารภาพรักออกไป
คุณปินอาจจะกำลังสับสนอยู่หรือเปล่านะ
ไม่หรอก ในความสัมพันธ์เนี้ย มีแค่ลูกปัดคนเดียวที่รู้สึกแบบนั้น แต่ที่ลูกปัดสารภาพออกไป เพราะคิดว่าความรู้สึกของเราตรงกันซะอีก
ไม่ต้องร้องไห้ไปนะ เค้กส้มอยู่นี่
ตอนนี้ลูกปัดอะรักคุณปินเข้าแล้วล่ะ ยากที่จะถอนตัวแล้วอะ
ลูกปัดกำลังตัดพ้อกับเค้กส้มโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีร่างของคุณปิ่นกำลังแอบฟังทั้งคู่อยู่เงียบๆพร้อมกับสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก ส่วนด้านของฟองเบียร์กำลังนั่งอ่านวัตถุดิบที่ต้องไปหา
สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ น้ำนมจากศพแม่ลูกอ่อนที่ตายท้องกลมแล้วก็มีความแค้น แล้วศพไหนจะมีน้ำนมกันเล่า แต่ในนี้เขียนไว้ว่าหลุมที่7นับจากทางเข้าแล้วป่าช้าที่ไหนกันล่ะเนี่ย ส่วนไข่น้ำเหลืองให้หาจากแม่ไก่ที่ถูกเลี้ยงจากการกินซากศพและน้ำเหลืองในป่าช้า แล้วป่าช้าที่ไหนอีกล่ะเนี่ย
ฟองเบียร์นั่งพูดกับตัวเองแต่อย่างนั้นสิ่งที่เขาควรถามจากลูกบาศก์คือวัตถุดิบพวกนี้จะต้องหาได้ที่ไหน ในระหว่างช่วงค่ำที่ลูกปัดกับปิ่นกำลังเก็บร้านฟองเบียร์ก็ได้เดินมาถามเกี่ยวกับเรื่องที่สงสัยทันที
พี่ลูกปัดผมถามอะไรหน่อยสิครับ
ว่ายังไงเหรอฟองเบียร์
ป่าช้าที่มีน้ำนมศพแม่ลูกอ่อนเนี่ยอยู่ที่ไหนเหรอครับ
อ๋อ นายไปที่ป่าช้าตรงท้ายซอย จะมีป้ายเป็นเลขคู่
อ๋อแล้วไข่น้ำเหลืองผมต้องหาที่ป่าช้าไหนเหรอครับ
ไข่น้ำเหลืองให้หาที่ป่าช้าป้ายเลขคี่ จะถัดจากป้ายเลขคู่ไป2ป้ายจ้ะ
ขอบคุณนะครับพี่ลูกปัดงั้นผมขอตัวไปก่อนนะแล้วจะรีบมาทำคืนนี้เลย
ฟองเบียร์เอ่ยลาก่อนที่จะเดินออกไปจากคาเฟ่ทิ้งไว้ให้ลูกปัดกับปินอยู่ด้วยกัน ฟองเบียร์รีบไปหาน้ำนมที่ป่าช้าเลขคู่เขานับหลุมศพที่3เมื่อเห็นแล้วฟองเบียร์ไม่รอช้าที่จะขุดศพหญิงตายท้องกลมตามตำราบอก
กว่าจะเจอเล่นเอาซะเหนื่อยหมดเลยนะเนี่ยอย่าหาว่าผมทำไม่ดีไม่ร้ายศพเลยนะครับผมแค่มาหาวัตถุดิบ
และก็เป็นผลฟองเบียร์ต้องคั้นน้ำนมจากเต้าของแม่ลูกอ่อนที่ตายท้องกลม ซึ่งวัตถุดิบพวกนี้เป็นสิ่งที่ร้านขนมหวานลงทัณฑ์มักใช้กันประจำอยู่แล้วและศพนี้หากอ่านตามตำราเธอยินยอมให้ใช้เธอเป็นวัตถุดิบ หลังจากได้น้ำนมแล้วฟองเบียร์ก็ตรงมาหาไข่น้ำเหลืองแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นว่าจะมีแม่ไก่ตัวนั้นอยู่เลย จนกระทั่งไปเจอแม่ไก่ที่กำลังจิกกินน้ำหนองจากศพและมองไปข้างๆแม่ไก่เห็นไข่ไก่4ใบ ฟองเบียร์ดีใจมากรีบเดินไปมองทันทีไข่ไก่ไม่ใช่สีเหมือนทั่วไปแต่มันมีสีช้ำเลือดช้ำหนองตรงเปลือกไข่
หาเจอสักทีแม่ไก่จ้าฉันขอนะจะไปทำขนมหวานลงทัณฑ์น่ะ
ซึ่งแม่ไก่ก็ไม่ตอบอะไรแต่ความรู้สึกเหมือนแม่ไก่ได้อนุญาตแล้วฟองเบียร์จึงหยิบกลับมาด้วย เมื่อวัตถุดิบพร้อมฟองเบียร์ก็รีบกลับมาที่ร้านตรงเข้าครัวและจัดการลงมือทำทันทีโดยที่ด้านนอกมีปิ่นที่เล่นกับเค้กส้มอยู่และลูกปัดก็กลับไปแล้ว
เอาละนะฟองเบียร์เชฟมือหนึ่งจะทำให้ดูมาเดอร์แลนด์ลงทัณฑ์เนี่ย
ฟองเบียร์พูดด้วยความทะเลนก่อนที่จะลงมือทำอย่างจริงจัง
เฮ้ยเหนื่อยชะมัดแต่ก็ออกมาดีกว่าที่คาดไว้นะ
ฟองเบียร์ชื่นชมขนมมาเดอแลนที่ตนเองทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบถึงแม้ว่าจะพังไปหลายชิ้นก็ตามแต่ตอนนี้มันก็ออกมาสมบูรณ์แล้ว ความเหนื่อยล้าทำให้ฟองเบียร์เผลองีบหลับในร้านปินเห็นแบบนั้นจึงรีบขยับมาในครัวและแปลงร่างก่อนที่จะไล่เวทมนต์ใส่ขนมมาเดอแลนให้มีฤทธิ์ที่รุนแรงเพิ่มขึ้นจากเดิมนับ10 เท่า
เอาแล้วนะ ครั้งนี้ค่อยสมเหตุสมผลหน่อยกับสิ่งที่นายจะได้รับไปคิม
คิมคือชายหนุ่มที่พิมและลินต่างมาขอความช่วยเหลือให้จัดการเพราะคิมมีการกระทำที่ย่ำแย่ที่สุดตั้งแต่ปินเคยทำร้านมูนสวีทมา ในรุ่งเช้าคาเฟ่ก็เปิดให้บริการแต่จะเป็นบริการที่พิเศษหน่อยเลยไม่ได้เปิดให้คนนอกเข้ามา
ทำสีหน้าดีๆหน่อยสิ วันนี้วันครบรอบของเราเลยนะ
น่าเบื่อชะมัดเลย เธอนี่มันเอาเวลาอันมีค่าของฉันพังอีกแล้วนะ
ขอโทษนะ แต่ช่วยให้ความสำคัญกับวันครบรอบของเราหน่อยสิ
คิมมีสีหน้าไม่ค่อยพอใจแต่ก็ยอมนั่งลงที่เก้าอี้ทางร้านตลอดเวลาคิมคอยแซะกัดลินตลอดเวลา จนสุดท้ายฟองเบียร์ก็นำมาเดอแลนมาวางไว้ต่อหน้าทั้งคู่ทำให้คิมดูตื่นตาตื่นใจและลงมือลิ้มรสโดยไม่รอให้ลินเรียกเลยสักนิด เมื่อเวลาผ่านมาคิมก็กินมาเดอแลนด้วยความตะกาตะกามโดยไม่รู้เลยว่าร่างกายของตนเองเริ่มเปลี่ยนไป
กินให้เยอะกว่านี้สิ กินให้มากกว่านี้ นั่นแหละ กินไปเลย ฉันมอบมื้อสุดพิเศษนี้ให้กับเธอ
ลินพูดกับคิมโดยที่คิมไม่รู้เลยว่าตอนนี้ร่างของคิมบวมเป่งมือเท้าพองใหญ่เท่าใบลานใบหน้าตอนนี้บวมน้ำหนองรวมถึงมีแมลงสาบออกมาจากปากด้วย ถึงแม้ว่าฟองเบียร์จะรู้สึกว่าฤทธิ์จะแปลกไปแต่เมื่อมองหน้าคุณปินที่ดูพึงพอใจนั่นก็พอจะรู้แล้วแหละว่า ฤทธิ์ของขนมที่รุนแรงแบบนี้มาจากคุณปินนั่นเองแต่ไม่ทันจะได้ทำอะไรพิมพ์ก็เปิดประตูเข้ามายืนมองความทรมานของพี่ชายตนเอง
นี่คือผลกรรมที่แกทำกับพ่อแม่และฉัน รวมถึงแฟนของแก สมแล้วล่ะ ต่อหน้าผู้คนคือพ่อหนุ่มสุภาพบุรุษทำงานสูงส่ง แต่ลับหลังแกไม่ได้ทำงานอะไรเลย เกาะฉันเกาะแม่ เกาะผู้หญิงกินไปวันๆ ทรมานดีไหมล่ะ หิวเหล้าอีกไหม ฉันจะไปซื้อมาให้ พ่อแม่นอนช้ำอยู่ในโรงพยาบาลเจียนตายเพราะแก ตอนนี้ขอให้แกตายไปซะ โลกนี้จะได้เบาขึ้น ความรักของฉันที่มอบให้ ฉันไม่ขอคืนละ เพราะตอนนี้สิ่งที่แกทำกับฉัน และฉันทำกับแก มันก็เหมาะกันละ ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
พิมพ์และลินต่างพูดออกมาด้วยความแค้นเคืองใจ
สมแล้วล่ะที่นายเป็นแบบนี้คิม ทรมานให้มากกว่านี้ แล้วค่อยๆตายอย่างช้าๆ แล้วมาเป็นวัตถุดิบให้ฉันซะ
ปิ่นพูดพร้อมหุบรอยยิ้มบนใบหน้าและแล้วก็สรุปได้ว่าคิมนั้นภายนอกคือผู้ชายที่เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างแต่เบื้องหลังกลับเกาะพ่อแม่และน้องสาวกินรวมถึงเกาะแฟนกินแถมติดเหล้าเมายาขอเงินคนนู้นคนนี้ในครอบครัว และถ้าเขาไม่ให้ก็จะทำร้ายเขาและสิ่งที่พิมพ์และลินอดทนไม่ไหวก็คือคิมได้ขอเงินลินไปซื้อเหล้าแต่ลินไม่ให้ก็ทุบตีเธอปานตาย และสิ่งที่พิมพ์ไม่สามารถอดทนได้คือคิมทำร้ายพ่อแม่จนตอนนี้ทันอาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล เมื่องานครั้งนี้จบลงไปทุกคนในร้านก็ต่างช่วยกันจัดข้าวของกลับให้เข้าที่เข้าทาง ปิ่นมองหน้าของลูกปัดอยู่บ่อยครั้งแต่ลูกปัดก็มักจะเมินหนีไปปิ่นจึงเลือกที่จะเข้าไปคุยกับฟองเบียร์
สนุกไหมล่ะฟองเบียร์สำหรับวันนี้ ก็สนุกดีนะครับ ผมคิดว่าผลที่เขาได้รับน่ะสมควรแล้วล่ะ เขาทำร้ายผู้ให้กำเนิดจนสาหัสนอนที่โรงพยาบาล เพราะเหตุผลว่าเขาติดเหล้า ผมว่าการที่เขาได้รับผลแบบนี้น่ะก็สมควรแล้วล่ะครับ ฉันก็คิดแบบนั้นนะ อ๋อ แล้วก็เรื่องของคุณลิน เขาทำงานมาก็อยากใช้เงินตัวเองบ้าง แต่ก็ต้องมีปลิงคอยเกาะตามตัว มันท้อใจนะครับ ฉันก็รู้สึกแบบนั้น พี่ลูกปัดครับ ไม่สนใจคุยกับพวกผมหน่อยเหรอครับ
ไม่หรอกจ้ารีบๆเก็บกวาดจะได้กลับไปพักกันนะ
เธอเหนื่อยหรือเปล่า อยากจะไปพักก็ได้นะ
ฟองเบียร์ งั้นฉันกลับก่อนนะตั้งใจเก็บร้านล่ะ
และสุดท้ายลูกปัดก็เลือกที่จะเมินปิ่นไปในทันทีไม่ต่อไม่หือไม่อือเหมือนเดิมปิ่นได้แต่ยืนมองหน้าถอดสี